สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยและมวยไทย7สีนะครับมวยไทย7สีนี่จะปรับขยับขึ้นมาชกวันเสาร์ที่7กุมภาพันธ์นะครับเนื่องจากว่าวันอาทิตย์ที่8นะครับมีการเลือกตั้งครับมวยไทย7สีก็จะขยับมาชกในวันเสาร์ที่7กุมภาพันธ์คือในวันนี้นะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย24 PY ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะ ติดชั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่ศึกจ้าวมวยไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเด็ดอัศวินวอเวียงสะพิกัด101ปอนด์นะครับช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยมา101ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชอัศวินนะครับมา 100.2 ขาดไป 0.8 นะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเดชอัศวินวอเวียงสะก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับชก45กิโลกรัมเมื่อวันที่13มกราคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชอัศวินเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับเดิมทีก็จะฟิตซ้อมอยู่ที่วอเวียงสะที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำหนักต่อที่สอสมหมายนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรเอกน้อยสะพานเขียนยิมที่นครศรีธรรมราชนะครับ ชก45กิโลกรัมก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่13มกราคมที่ผ่านมานะครับเรทนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยคนเคยชนะมานะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมนะครับเคยชนะมาที่บ้านของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้มาแก้มือกันที่เวทีเมืองกรุงนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมครับมาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นการแก้มือล้างตากันอีกคู่หนึ่งครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวเหนือสอสันเพชรนะครับพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกตเพชรมา 102.4 ลด 0.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวเหนือนะครับมา 102.2 ลด 0.2 ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับฝ่ายแดงเกตเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระนองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์อินเตอร์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนดาวเหนือสิทธิ์ฉลามขาวที่เวทีมวย ตะวันนานะครับชก 40 กิโลนะครับเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวเหนือนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอสันเพชรที่สงขลานะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเกล็ดเพชรศักดิ์อินเตอร์ที่ตะวันนานะครับชก 40 กิโลกรัมเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่เคยชนะมานะครับไฟล่าสุดเลยนะครับแต่ว่าเซียนได้หลายท่านนะครับมองไม่เหมือนกรรมการนะครับเพราะว่าหมด 5 ยกนี่ในสายตาเซียนนะครับให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคานะครับวันนี้ก็มาแก้มือล้างตากันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเรทนะครับยังไม่เปิดเพราะว่าคู่นี้มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่เรทจึงยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวเหนือสอสันเพชรเคยแพ้มาแบบกรรมการชูส่วนราคาวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวเหนือสอสันเพชรครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลือชาช5พยัคฆ์พิกัด141ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยอภิชาติมา141ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรลือชานะครับมา 140.8 ขาดจุด2นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงพลอยอภิชาตินี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยยิมที่ปราจีนบุรีนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนชาติมังกรช5พยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับชก139ปอนด์เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรลือชาเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับดาร์บี้ไฟเมืองนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช5พยัคฆ์ที่ปทุมธานีล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรราชสีห์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ที่เวทีราชดำเนินชก146 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่จึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับเรทนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงพลอยอภิชาติเป็นต่อในราคา5-3 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับผมดูว่าสภาพร่างกายน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าคุ้นเคยกับการชกมวยไทย 5 ยกมากกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระดูกมวยดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเพิ่งจะกลับมาชกมวยไทย 5 ยกไว้1ไฟในไฟล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้ไปตะเวนชกมวย 3 ยกมานะครับห่างหายจากมวยไทย 5 ยกไปนานนะครับผมดูร่างกายยังไม่เข้าที่ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงเพชรนคร EN มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอุทัยไลซิ่งมวยไทยนะครับพิกัด121 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรนครมา121 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอุทัยมา 121.2 ลดจุด2ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับเพชรนครนี่คนละคนกับเพชรนครเกตธงยศนะครับเพชรนครนี้น่าจะเก่งจากเวทีภูธรนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนยอดแสนชัยรุ่งชัยสิทธิ์นะครับที่จังหวัดกระบี่นะครับชก125 ปอนด์เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอุทัยเป็นนักชกจากประเทศสปป.ลาวนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ FA Group นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนแสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีราชดำเนินชก121 ปอนด์เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เรทนะครับเปิดมาช่วงแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรนคร EN มวยไทยเป็นต่อในราคา5-4นะครับชื่อมวยกระดูกมวยอาจจะดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังก็จะไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอุทัยไลซิ่งมวยไทยนะครับชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดต่อเนื่องมากกว่านะครับเคยเห็นฝีมือนะครับผมดูว่าร่างกายน่าจะดูได้เปรียบครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอุทัยไลซิ่งมวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1เลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมเคยชนะมาที่บ้านของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้ว1ครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมคู่ที่2เลทยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามาเสริมแทนทั้งคู่นะครับคู่นี้ออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวเหนือสอสันเพชรนะครับเคยแพ้มาแบบกรรมการชูสวนราคาวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินดาวเหนือสอสันเพชรคู่ที่3นะครับเดชเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่4เลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรนคร EN มวยไทยคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอุทัยไลซิ่งมวยไทยผมดูร่างกายน่าจะดูดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดอยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินอุทัยไลซิ่งมวยไทยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลาเดิมนะครับ 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีรอบปูนเสือสาย4ให้ลุ้นกัน2คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่25 สาย 4 นัดแรกนะครับฝ่ายแดงคือซุปเปอร์บอลต่อพิทักษ์ชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดกันช้างนครศรีพิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลมา116 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดกันมา 116.2 ลด.2 ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์บอลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ ที่ต่อพิทักษ์ชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดก็แพ้นอกยกที่3พีรชัยศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับที่เวทีรังสิตชก115 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่7มีนาคมปี68นะครับต้นปีที่ผ่านมานู่นเลยนะครับไฟนี้ก็น่าจะเรื้อเวทีไปประมาณเกือบ1ปีเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดกันเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช้างนครศรีนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่จังหวัดอุทัยธานีศึกรวมพลคนรักของเขียนนะครับชก110 ปอนด์เมื่อวันที่2มกราคมที่ผ่านมานะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกันช้างนครศรีเป็นต่ออยู่ในราคา5-2นะครับก็ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินยอดกันเป็นต่อ 5-2 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกันช้างนครศรีนะครับเวทปะทะอาจจะดูเล็กกว่านะครับแต่ว่าร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่าเพราะว่ามีรายการชกเคลื่อนไหวต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าด้วยทางด้านฝ่ายแดงนี่หายจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบปีนะครับและส่วนใหญ่ก็ชกอยู่ที่ศึกเพชรยินดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะชกกลางคืนด้วยไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันครับชอบไปที่ยอดกันช้างนครศรีเลดหลังช่างเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินยอดกันเป็นต่อ 5-2 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดกันช้างนครศรีครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่ 25 สาย 4 อีก 1 คู่นะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชสอเดชดำรงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาลิโต้ลานาวอเตอร์ไซค์พิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงวุฒิเดชมา 116 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินชาลิโต้มา 116.4 ลดจุด4ความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงวุฒิเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่2สตอเพชรครัวทักษิณตะวันนาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก115 ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาลิโต้นี่ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเดิมทีจะชกเป็นคู่ที่ 5 หลังถ่ายทอดสดนะครับเนื่องจากว่าตัวจริงเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นทำน้ำหนักไม่ได้นะครับตกรอบบนตาชั่งไปนะครับชาลิโต้จึงได้สิทธิ์มาเสียบแทนใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาววอเตอร์ไซค์ที่พัทลุงนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนคู่ต่อสู้มาที่เกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานีมานะครับก็ส่วนใหญ่จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาลิโตนี่ขึ้นมาเสริมแทนตัวจริงนะครับเรทจึงยังไม่เปิดแต่คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชสอเดชดำรงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับเรทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายแดงวุฒิเดชสอเดชดำรงครับมาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือลุงเพชรสอสศิวัฒน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงพิกัด 126 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มัน 126 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวทางหน้าฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงลุงเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอสศิวัฒน์นะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2นะครับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยที่เวทีราชดำเนินชก 128 ปอนด์เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเวนอมเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับขุนพลเอิร์ธสอสมหมายที่เวทีช่อง7ชก127 ปอนด์เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะครับคู่นี้นะครับเรทเปิดมาช่วงแรกเปิดเสมอฝ่ายแดงลุงเพชรสอสศิวัฒน์นะครับฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยนะครับคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ผมดูว่าร่างกายน่าจะดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับหนุ่มสดห้าวกว่าครับและวันนี้ใหญ่ยาวกว่าอาวุธยาวน่าจะถึงก่อนแนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเวนอมลักกี้บันเทิงเลทเสมอฝ่ายแดงลุงเพชรสอสศิวัฒน์คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์135 ปอนด์เวทีช่อง 7 ด้วยนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับสมิงเดชบางหมัดคลองตันพิกัด135 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา 135.2 ลดไปคนละจุด2นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับล่าสุดก็เสมอกับสมิงเดชบางหมัดคลองตันที่เวทีช่อง7ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับชก 135 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาวันนั้นก็เป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีฟิตซ้อมอยู่ที่1ชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานีนะครับล่าสุดก็เสมอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับชก 135 ปอนด์วันนั้นไปชิงแชมป์ 135 ปอนด์เสมอก็ยังแชมป์ยังอยู่ที่เดิมนะครับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดเสมอเจ้าของแชมป์ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเลทเปิดเสมอแดงนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับไฟต์ล่าสุดที่เสมอกันมานี่ในสายตาเซียนบนล็อกนี่ให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กดูได้เปรียบนะครับแต่ว่ากรรมการออกตรงกลางชูเสมอกันมานะครับวันนี้ก็รีแมตช์กันเป็นไฟต์ที่2นะครับและก็มีเข็มขัด 135 ปอนด์เป็นเดิมพันอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับผมดูอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับไฟต์ล่าสุดเสมอกันมาหมดยกก็ดูได้เปรียบด้วยแต่ว่ากรรมการชูเสมอนะครับวันนี้น่าจะป้องกันแชมป์ได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเลทเสมอฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 5-2 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกันช้างนครศรีคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกันช้างนครศรีร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่2นี่เลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชสอเดชดำรงนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงวุฒิเดชสอเดชดำรงคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับเลทเปิดเสมอฝ่ายแดงลูกเพชรสอสศิวัตรคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงร่างกายดูได้เปรียบครับหนุ่มสดห้าวกว่าคู่ที่4นะครับเลทเปิดเสมอฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับอาวุธวงนอกอาวุธดูเร็วกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงครับวุฒิเดชสอเดชดำรงครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ